สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกับสตาร์นะคะ วันนี้จะพามาทำ Vegan pad Thai sauce นะคะ หรือว่าน้ำปรุงผัดไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าสตาร์มีวิธีทำอย่างไงนะคะ
ก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ มีมะขามนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำปลาแบบ Vegan นะ แล้วก็มี ต้นหัวหอมนะคะ หอมแดงซอยแบบนี้นะคะ เราก็เอามา หั่นนะคะ แล้วก็เอาไปเจียวนะคะ มาละลายน้ำตาลกันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆทั้งหมดลงไปนะคะ ก็ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ หรือว่ามะขามเปียกแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมะขามเปียกก็ใช้ น้ำมะขามที่เป็น ไม่ได้เป็นน้ำเนาะ เป็นครีมครีมแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็เคี่ยวให้เขาหวดนะคะ แล้วก็ให้เขาเหนียวให้ได้ออกมากลิ่นหอมนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ น้ำผัดไทยก็จะเคี่ยวเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยปรุงรสนะคะ เติมน้ำตาลแบบนี้นะคะ เติมน้ำปลา Vegan นะคะ น้ำตาลก็คือน้ำตาลปี๊บที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ก็ส่วนผสมก็ง่ายมากๆนะคะ หลังจากที่เราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้ว พอมันงวดได้ที่แล้วนะคะ เราค่อยเติมน้ำปลา แล้วเราค่อยเติม หัวหอมใหญ่ที่เรา หอมเจียวนะคะ ไม่ใช่หอมใหญ่ หอมเจียวที่เราเตรียมไว้เนาะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือน้ำผัดไทย Vegan นะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้นาน เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่หมดนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังจะเอาวิธีการทำผัดไทยมาให้ดูเนาะ ก่อนหน้านี้เคยทำไป บ้างแล้วนะคะ แต่อันนี้คือน้ำผัดไทยที่เคี่ยวเอง ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ วางไว้ให้เขาอุ่นนะคะ แล้วค่อยใส่โถนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นนั่นเองนะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ได้หลายเดือนนะคะ ประมาณเป็นเดือนเลยแหละ ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาทำผัดไทย เวลาที่เราอยากจะทานผัดไทยเนาะ ก็ใช้น้ำตัวนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่หอมเจียวลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเองนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะลองทำตามดูกันได้นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ นี่คือวิถีต่างแดนนะคะ เวลาอยากทาน อาหาร Vegan นะคะ ไม่ทานเนื้อสัตว์แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำน้ำผัดไทยทานเองได้ที่บ้านนะคะ สูตรง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ หน้าตาของเขาก็จะข้นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็วางเขาให้เย็น หลังจากนั้นเราก็มาแบ่งใส่โถนะคะ เพื่อที่จะนำเข้าตู้เย็นนั่นเองนะคะ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้สามารถที่จะใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างในช่องคำอธิบายนะคะ ว่าใช้อะไรไปเท่าไหร่นะคะ นี่เลยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
และนี่นะคะคือน้ำผัดไทยนะคะ น้ำปรุงผัดไทยนะคะ เราทำแบบสดๆกันเลยนะ ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอามาปรุงเวลาเราทำผัดไทยนะคะ ง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ไม่มี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำปลาที่คนที่ทานเจอะไรแบบนี้นะคะ สามารถที่ทานได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาเจนะคะ หรือว่า Vegan Fish Sauce นะคะ ที่สตาร์ใช้นะคะ ก็มีวัตถุดิบที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ลองไปทำดู อันนี้เดี๋ยวสตาร์จะเอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ ก็จะใส่คอนเทนเนอร์แบบนี้เนาะ